สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พอดีว่าคำถามเด่นนะ ที่ทางผมนะครับได้รับเข้ามาในช่วงนี้เนี่ย มันคือเรื่องที่ว่าอยากจะได้กระสุนเยอะๆ ต้องทำยังไง ในบ้านมีไม่พอใช้เลยเนี่ย อยากจะได้แบบเยอะมากๆ โอเค มานั่งลงนะครับ เดี๋ยวบอกให้ฟัง ก่อนอื่นนะครับ ผมจะขอแบ่งเป็น 2 อย่างด้วยกันนะ อย่างแรกคือการหา supply กระสุน และ 2 การ craft กระสุนใช้จาก supply กระสุนเมื่อกี้นะครับ วิธีง่ายๆในการหา supply กระสุนนะครับ อย่างแรกคือไปเล่น Green Zone ซะนะครับ ในโซนนี้เนี่ยจะมีอัตราการ drop ของเยอะมากๆ รับรองว่าเล่นแค่วันเดียวได้ร่วม 100 หน่วยแน่นอนครับ 2. ถ้าไม่ได้สนใจจะเล่น Green Zone เลย ไม่อยากย้ายแผนที่ ไม่อยากเปลี่ยนความยาก ให้สร้าง Trade Depot นะครับของ trader นะ เราสามารถเรียกพ่อค้ามาซื้อของได้ เนี่ยแหละ เพียงแค่นี้ครับ เพื่อนๆก็สามารถได้ supply เยอะมากๆแล้ว อ่ะ มาต่อครับ ในเมื่อเรามี supply กระสุนเยอะแล้วใช่ไหม จะ craft กระสุนยังไง วิธีมีตามนี้ครับ อย่างแรกคือสร้าง Leader Project ของ Warlord ที่ชื่อว่า Armory นะครับ เราสามารถ craft กระสุนได้ทุกเบอร์ผมหมายถึงว่ายกเว้น Creo Ammo Pack นะ แต่กระสุน 9 มม 5.56 12 Gauge นู่นนี่นั่น .50 craft ได้หมดนะครับ โดยการสร้าง Leader Project ของ Warlord ที่ชื่อว่า Armory นะครับ ช่วยได้เยอะ 2. หากในช่วงเริ่มเกม ไม่มีกระสุนใช้จริงๆ แต่ในบ้านมี supply กระสุนเหลืออยู่ ให้เพื่อนๆนะครับ ใช้คำสั่ง Sort Ammo โดยการกดตัว B และเลือกไปที่คลังเก็บของในบ้าน หลังจากนั้นให้หาคำสั่งที่เขียนว่า Sort Ammo เพียงเท่านี้ครับ ระบบของเกมเขาจะผลิตกระสุนให้แบบ random นะครับ เราไม่สามารถเลือกได้นะว่าจะเป็นอะไร ซึ่งคำเตือนครับ ฟังก่อน วิธีนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะ ของ craft ไม่พร้อม ไม่มี Armory ไม่มีเครื่องทำกระสุนด้วย ก็ค่อยใช้นะครับ ถ้าใช้บ่อยเกินไปมันจะเปลืองมาก ก่อนจะจากกันไปนะครับ เพื่อนๆสามารถอ่านวิธีเพิ่มเติมได้ในคอมเมนต์ เดี๋ยวทางผมไปพิมพ์ไว้ให้นะครับ จะได้ช่วยเสริมในการหา supply กระสุน หรือไม่ก็วิธี craft กระสุนนะครับ โอเคนะทุกคน บ๊ายบายฮะ เจอกัน